สวัสดีครับ ผมปลั๊ก AB Premium Motor ครับ วันนี้ขออนุญาตนะฮะ เอาใจสายประหยัดหน่อยแล้วกันนะครับ มันคือเจ้า Mini Cooper D ครับ เครื่องยนต์ดีเซลครับ รหัสของเขาคือเจ้า F55 ครับ ตัวรถปี 2016 ครับ จดทะเบียนปี 2017 นะครับ เลขไมล์หลักหมื่นเท่านั้นนะฮะ ราคาเบาๆครับ 1,259,000 เท่านั้นครับ ตามมาดูเลยนะครับ ใครที่กำลังมองหารถที่มีความประหยัดน้ำมันสุดๆ และมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากๆนะครับ ไม่พลาดแน่นอนนะครับ ตามมาดูครับ ข้างๆผมนะครับมันคือเจ้า Mini Cooper D ครับ เครื่องยนต์ดีเซล รหัส F55 ครับ เป็น Mini Cooper แบบ 5 ประตูแฮชแบ็กนะครับ เรามาดูในส่วนของด้านหน้าก่อนเลยนะครับ ด้วยสีสันที่ค่อนข้างที่จะสะดุดตามากๆเลยนะครับ เป็นสีส้มครับตัดกับหลังคาที่เป็นสีดำดูเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเจ้ามินิเลย ต้องมีสีสันที่ ฉูดฉาดแล้วก็เตะสายตามากๆแบบนี้นะครับ ตัวโคมไฟหน้าของเขานะครับ หลอดไฟหน้าของเขาเนี่ยเป็นโคมไฟหน้าแบบหลอดฮาโลเจน ก็ทำงานเป็นปกตินะครับ ตัวลักษณะโคมไฟหน้าเป็นวงรีแบบนี้นะครับ เอกลักษณ์ชัดเจนของเจ้ามินินะครับ มีความคลาสสิกและความร่วมสมัยในตัว ฝากระโปรงหน้านะครับ โลโก้ของ Mini Cooper อยู่ครบเลยนะครับ ตัวกระจังหน้าที่จะเป็นในส่วนของโครเมียมต่างๆนะครับ รวมถึงด้านตรงกลางของเขาเนี่ยจะเป็นลักษณะสีดำเงาแบบนี้นะครับ ไม่มีร่องรอยความแตกหักหรือการชำรุดเสียหายใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ ด้านล่างนะครับในส่วนของแผงรังผึ้งต่างๆนะครับ รวมถึงจะมีในส่วนของไฟตัดหมอกให้ด้วยซ้ายและขวานะครับ ตัวลิ้นชายด้านล่างที่เป็นพลาสติกสีดำแบบนี้นะครับ ไม่มีรอยแตกรอยเสียหายนะครับ บิ่นทุกอย่างนะครับ อยู่ค่อนข้างที่จะสวยเกือบ 100% เลยนะครับ มาครับตามมาดูทางด้านข้างของตัวรถกันครับ Mini Cooper F55 คันนี้นะครับเขามาพร้อมกับตัวล้อแม็กเนี่ยตรงรุ่นเลย เป็นล้อแม็กขอบ 16 นะครับ ลายของตัวล้อแม็กเขาเนี่ยจะเป็นออกอารมณ์แบบคล้ายๆ ดอกไม้นะครับ ดูน่ารักตะมุตะมีมากๆ เข้ากับตัวในส่วนของเจ้ามินิเลยนะครับ ตัวสเปคยางของเขาครับเป็นยางของ Bridgestone นะครับปี 2019 ครับ ปี 2019 นะ แต่สภาพยางทุกอย่างนะครับที่ผมเช็คมาแล้วนะครับดูสภาพยางแล้ว ถือว่ายังพอใช้งานได้ยาวๆเลยนะครับแก้มข้างของเขาจะมีไฟเลี้ยวให้ 1 ดวงนะครับตัวแก้มข้างนะรวมถึงนะครับตัวกระจกมองข้างที่เป็นลักษณะสีดำตัดกับสีส้มของตัวรถนะครับก็ทำให้ตัวรถเนี่ยดูสปอร์ตด้วยนะครับคิ้วโครเมียมแบบนี้นะครับรอบคันเลยสมบูรณ์มากๆนะฮะไม่มีรอยแตกหักเสียหายใดๆทั้งสิ้นเลย มือเปิดของเขาก็จะเป็นมือเปิดแบบโครเมียมเหมือนกันทั้ง 4 บานนะครับมือเปิดแบบโครเมียมแบบนี้ แล้วก็ความน่ารักของเขาจะมีในส่วนของเสารับสัญญาณวิทยุอยู่ด้านบน ซึ่งแบบตั้งตรงแบบนี้เลย ดูว่าเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเจ้า Mini Cooper ในทุกๆรุ่นเลยนะครับมาครับเดี๋ยวเรามาดูทางด้านท้ายรถกันครับด้วยความเป็น Mini Cooper นะครับก็ได้การพัฒนามาอย่างต่อเนื่องนะครับตัวนี้เป็นรหัส F แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยดวงไฟท้ายของเขาโคมไฟท้ายเนี่ยจะมีลักษณะที่ใหญ่ขึ้นจากตัวรหัสที่เป็น R56 ต่างๆ แต่ว่าความสวยงามความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเจ้ามินิยังคงอยู่แบบเต็ม 100% นะครับคิ้วโครเมียมรอบในส่วนของตัวโคมไฟท้ายอยู่ครบหมดทุกอย่าง ไฟเลี้ยวไฟถอยนะครับไฟหรี่ต่างๆ ใช้งานได้ครบ มีปัดน้ำฝนให้ด้วยนะครับแล้วก็สัญลักษณ์ Cooper D นะครับอยู่ครบหมดทุกอย่างนะครับกันชนท้ายมาพร้อมกับเซ็นเซอร์กะระยะช่วยถอยให้เรียบร้อยหมดทุกอย่าง ต่อมาเรามาดูในส่วนของฝาท้ายของเขาดูบ้างนะฮะเปิดฝาท้ายมาแล้ว ตัวฝาท้ายของเขาโช้คฝาท้ายทำงานได้ดี เปิดมาแล้วนะครับตัวนี้ F55 เนี่ยเป็น รถ 5 ประตู เพราะฉะนั้นด้านหลังของเขาเนี่ยการเก็บสัมภาระต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะมีพื้นที่ที่มากกว่าหรือกว้างกว่าในส่วนของรถที่เป็น 3 ประตูรหัส F56 นะครับแล้วก็เท่านั้นยังไม่พอครับตัวเบาะของเขาด้านหลังเนี่ยเราสามารถดึงได้นะครับเพื่อพับเบาะไปได้นะครับตัวเบาะของเขาเนี่ยแบ่งเป็นลักษณะแบบ 60 และ 40 นะครับสามารถพับได้หมดพับราบไปได้เลยนะครับเพื่อเพิ่ม การใส่ของต่างๆนะครับด้านล่างครับจะมีในส่วนของตัวหูลากต่างๆนะครับจากโรงงานก็ซ่อนไว้อยู่ด้านล่างนะครับรถน่ารักจริงๆ แล้วก็เหมาะนะครับสำหรับใครที่กำลังหารถที่ใช้งานได้ทุกวันประหยัดน้ำมันด้วยประหยัดมากเลยนะครับคันนี้นะฮะเดี๋ยวต่อไปผมพาไปดูภายในของเจ้า F55 ตามไปดูครับ มาครับตอนนี้ผมอยู่ในส่วนของภายในของเจ้า F55 นะครับตัวกุญแจของเขาเป็นกุญแจแบบลักษณะแบบใหม่แล้วของเจ้ามินิเขานะครับเป็นแบบ keyless สามารถวางกุญแจได้นะครับเหยียบเบรกกด push start ตรงกลางนะครับ เบาเสียงก่อนนะครับเบาเสียงก่อน เข้ามาภายในเจ้ามินิแล้วนะครับมีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากๆนะครับดูมีเสน่ห์ร่วมสมัยนะครับมีความคลาสสิกในตัวในส่วนของหน้าปัดตรงกลางที่เป็นลักษณะทรงกลมต่างๆ เริ่มจากตัวแผงประตูครับตัวแผงประตูนะครับจะมีในส่วนของมือเปิดของเขาที่เป็นลักษณะโครเมียมปลดล็อกล็อกรถอยู่ตรงนี้นะฮะแล้วก็ในส่วนของกระจกออโต้ทั้ง 4 บานปรับได้หมดนะครับทำงานได้เป็นปกติจะเป็นลักษณะของโครเมียมต่างๆ แล้วก็กระจกมองข้างของเขาปรับไฟฟ้าได้ครับซ้ายขวาขึ้นบนลงล่างปรับองศาได้เป็นปกติ แผงประตูก็จะมีในส่วนของดอกลำโพงมาให้ 1 ดอก ต่อมามาดูในส่วนของพวงมาลัยครับพวงมาลัยของเจ้ามินิจับกระชับมือมาก ลักษณะแบบ 3 ก้าน มี Cruise Control ให้ด้วยอยู่ด้านซ้ายนะครับ ด้านขวาก็จะเป็นในส่วนของคำสั่งเสียงต่างๆ การเปลี่ยนโหมดต่างๆ เปลี่ยนได้จากตัวนี้เลยนะครับ เปลี่ยนคลื่นต่างๆ เปลี่ยนได้ เบาเสียงลดเสียงได้ เชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ รับสายวางสายคำสั่งเสียงทุกอย่างใช้งานได้หมด แล้วก็การปรับของพวงมาลัยของเจ้ามินิเนี่ยปลดสลักตรงด้านซ้ายครับ ขึ้นลงนะครับ เข้าออกได้นะครับ แบบนี้นะครับขึ้นลงเข้าออกได้ ได้ตำแหน่งก็ล็อกเอาไว้เลย ก้านไฟเลี้ยวต่างๆนะครับอยู่ทางด้านซ้ายนะครับ ด้านขวาก็จะมีในส่วนของก้านปัดน้ำฝนนะครับมาให้เรียบร้อย หน้าปัดเรือนไมล์ครับเป็นลักษณะทรงกลม มีความน่ารักมากๆนะครับ ด้านซ้ายก็จะเป็นในส่วนของวัดรอบต่างๆ ด้านตรงกลางของผมเนี่ยก็จะเป็นส่วนของความเร็วนะครับ ในหน้าปัดหน้าจอของผมเนี่ยทำความเร็วได้สูงสุดคือ 260 กิโลเมตรนะครับ แล้วก็ด้านขวาที่มีเล็กๆอยู่ตรงนี้นะครับ จะมีในส่วนของเกวัด ระดับน้ำมันให้เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เหลือขีดเดียวเท่านั้น แต่เชื่อเลยนะครับ คันนี้เนี่ยประหยัดมากๆเลยนะครับ ตัวเลขไมล์ครับณปัจจุบันนะครับ คันนี้วิ่งไปที่ 83,592 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ รถปี 2016 นะครับ จดทะเบียน 2017 นะครับ รถมือเดียวเท่านั้นนะครับ วิ่งไปแค่ประมาณสัก 83,000 กิโลเท่านั้นเอง มาดูในส่วนของหน้าจอมัลติมีเดียต่างๆนะครับ ตัวแผ่นพลาสติกยังไม่ได้แกะออกไปเลยนะครับ ตัวหน้าจอของเขามีความน่ารัก แล้วก็มีเสน่ห์มากๆ จอของเขานะครับ การเล่นผ่านตัวปุ่ม iDrive ที่อยู่ตรงกลาง ตรงด้ามจับตัว เบรกมือนะครับ ปุ่มอยู่ตรงนี้สามารถเปลี่ยนได้ เปลี่ยนเป็น audio ต่างๆ เลือกคลื่นวิทยุต่างๆ ได้นะครับ ปุ่มเมนูต่างๆ เชื่อมต่อ telephone แบบบลูทูธอย่างใช้งานได้ครบหมดทุกอย่างเลย ตัวแอร์ของเขาเองนะครับ ซึ่งตัว F55 เนี่ยไม่ได้เป็นรถที่มีขนาดใหญ่มากนะครับ เท่ากับพวก Countryman นะครับ แต่ว่าได้แอร์แบบ Duo มานะครับ สามารถปรับองศาได้โดยการหมุนแบบนี้นะครับ ตัวไฟของเขาก็จะล้อไปเรื่อยๆนะครับ ใครร้อนใครหนาวก็จะเป็นสีสลับกันไปสลับกันมาแบบนี้ให้แบบ auto เลย ด้านล่างครับก็จะมีในส่วนของหมุนเวียนภายใน AC Max AC นะครับไล่ฝ้าหน้าหลัง แล้วก็ในส่วนของ Auto Start Stop ตัวนี้นะครับประหยัดพลังงานไปในตัวด้วย รวมถึง Traction Control นะครับควบคุมการลื่นไถลตรงนี้มาครบ หัวเกียร์ของเขานะครับเป็นเกียร์แบบเลื่อน ตัวหัวเกียร์ได้นะครับเปลี่ยนเกียร์ได้change เกียร์ได้นะครับมีเป็นโหมดสปอร์ตแล้วก็โหมด manual นะครับแต่ถ้าใครไม่ถนัดก็จะไป D อย่างเดียวก็ได้นะครับตัวเกียร์ของเขาเนี่ยเป็นเกียร์แบบ 6 speed ก็ค่อนข้างที่จะคุ้มแล้วนะครับใช้งานเนี่ย 6 speed ถือว่าเหลือๆเลย แล้วก็อัตราการกินน้ำมันของเจ้า F55 คันนี้นะครับเขาเคลมมาว่านะฮะไม่ว่าจะเป็นในเมืองหรือนอกเมืองเนี่ยกินน้ำมันอยู่เพียงนะครับ8ถึง20 กิโลเมตรเท่านั้น 18-20 กิโลเมตรเนี่ยใช้น้ำมันดีเซลล้วนๆนะครับตัว F55 เนี่ยสามารถทำให้คุณเนี่ยเติมน้ำมันเต็มถังแล้วขับรถไปได้แบบยาวๆหายห่วงเลย ลืมเรื่องการเติมน้ำมันไปเลยนะครับ ยิ่งยุคสมัยนี้ด้วยนะครับ ได้รถที่มี CC ที่อยู่ที่ 1,500 CC 3 สูบ แล้วก็มีอัตราการกินน้ำมันที่ค่อนข้างที่จะดีเยี่ยมเลยนะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยตอบโจทย์ในส่วนของคนที่ชอบความน่ารักความ มีเอกลักษณ์ของเจ้ามินิไม่ได้ชอบในการขับขี่ที่เน้นพละกำลังมากนะครับแต่ว่าเน้นใช้งานได้ทุกวันนะครับประหยัดน้ำมันแค่นี้ผมว่าน่าจะคุ้มค่ามากๆแล้วนะครับต่อมาอีกนิดนึงครับผมเพิ่มเติมในส่วนของตัวเบาะที่นั่งของเขาตัว Mini Cooper เนี่ยตัวเบาะของเขาความเป็นเอกลักษณ์ก็คือเป็นเบาะแบบปรับมือครับไม่ว่าจะเป็น ถอยหลังเดินหน้าต่างๆนะครับเป็นแบบปรับมือแบบนี้นะครับรวมถึงในส่วนของพนักพิงของเขานะครับไม่ว่าจะเป็นเอ็นไปเอ็นมาแบบนี้ใช้มือดึงอย่างเดียวหมดทุกอย่างเลยหายห่วงเรื่องความชำรุดเสียหายแน่นอนนะครับแล้วก็ตัวเบาะของเขาเองเนี่ยเป็นเบาะลักษณะแบบสลับกับหนังตัวหนังเนี่ยจะอยู่ในส่วนของด้านหลังนะครับแล้วก็ในส่วนของรองที่ก้นของเรานะครับนอกนั้นเป็นผ้าหมดเลยก็ได้เสน่ห์ได้ความคลาสสิกในตัวด้วยเดี๋ยวต่อไปครับผมจะพาไปลองนั่งด้านหลังดูนะครับเป็นแฮชแบ็ก5ประตู F55 คันนี้ว่า นั่งแล้วมีความรู้สึก feeling ยังไงบ้างอึดอัดมากไหมในส่วนของคำว่ามินินะครับเดี๋ยวตามไปดูครับตอนนี้ผมอยู่ภายในด้านหลังของเจ้า F55 นะครับบอกเลยว่าพอเป็นรถ5ประตูแล้วนะครับนั่งข้างหลังค่อนข้างที่จะไม่ได้อึดอัดเหมือนตัว F56 ที่เป็นลักษณะแบบ3ประตู Headroom พอเหลือบ้างนะครับ1กำปั้นกว่าๆนะครับส่วน legroom ต่างๆนะครับสามารถสอดปลายเท้าได้ไปในส่วนของที่ใต้คนขับแล้วก็จะมีในส่วนของการเว้าตรงนี้ทำให้เราสามารถนะครับนั่งได้แบบสบายๆเลยด้านหลังไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมมากครับมีในส่วนของที่วางแก้ว1ตำแหน่งแล้วก็ในส่วนของเบาะหลังที่ผมบอกว่าปรับพับได้แบบฝั่งซ้ายเป็นแบบ60ครับฝั่งขวาที่ผมนั่งเป็นแบบ40นั่นเองนะฮะหมดแล้วนะครับภายในของเจ้ามินิ F55 ครับสุดท้ายเดี๋ยวผมจะไปดูในส่วนของเครื่องยนต์ของเจ้า F55 คันนี้ตามไปดูครับ สุดท้ายครับเราจะมาดูในส่วนของเครื่องยนต์ครับหน้าตาเป็นยังไงนะฮะเครื่องยนต์ของเจ้า Mini Cooper F55 Cooper D คันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์แบบ3สูบครับ 1,500 cc เทอร์โบดีเซลด้วยนะครับมีความประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะครับตัวสภาพห้องเครื่องของตอนนี้ทำงานอยู่นะตัวเครื่องยนต์นะครับนิ่งๆเลยทำงานเป็นปกตินะครับตัวสายพานต่างๆนะครับก็ทำงานเป็นปกตินิ่งๆนะครับคานหน้าสวยอยู่แล้วไม่ต้องห่วงครับการคัดเลือกของ AB Premium Motor นะครับกังวลที่สุดคือในส่วนของโครงสร้างบอดี้ตัวรถคานหน้าเดิมนะครับคานล่างเดิมแน่นอนนะครับไม่มีรอยเชื่อมรอยตัดต่อใดๆทั้งสิ้นแผ่นกันความร้อนเดิมโรงงานทุกอย่างตัวโช้คฝากระโปรงหน้าทุกอย่างทำงานได้เป็นปกติในส่วนของป้ายไม่ว่าจะเป็นในส่วนของมอก.เดิมโรงงานอยู่ครบหมดทุกอย่างก็เหมาะจริงๆนะครับสำหรับใครที่อยากจะได้ Mini Cooper สัก1คันเน้นการใช้งานทุกวันแบบประหยัดน้ำมันขับสนุกพอตัวนะครับแต่แลกกับการประหยัดน้ำมันที่เราเนี่ยเรียกว่าเบากระเป๋าไปเยอะเลยนะครับสนใจก็โทรมาได้เลยนะครับ Mini Cooper Cooper D ครับ F55 รถปี 2016 ครับจดทะเบียนปี 2017 รถมือเดียวเท่านั้นไมเลจวิ่ง 80,000 กว่าๆด้วยราคาเพียง 1,259,000 บาทเท่านั้นครับ 1,259,000 บาทเท่านั้น โทรมาได้เลยนะฮะ 095 000 5555 095 000 5555 ครับ AB Premium Motor มี Facebook มี Line แอดมี YouTube มี TikTok ให้ติดตามตลอดสม่ำเสมอทุกๆวันเลยนะครับ ใครสนใจมาหน้าเต็นท์อยากจะเข้ามาดูตัวจริง เส้นกาญจนาภิเษกครับเลยสมาคมชาวปากใต้มาประมาณ 1 กิโลเมตรเท่านั้น วันนี้ผมฝากไว้ด้วยกับเจ้ามินิที่มีความประหยัดน้ำมันมากๆนะครับ สนใจก็รีบโทรเข้ามาติดต่อได้เลยนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.